จุดเริ่มต้นของศิลปินวันนี้เราไปดูเป็นข้อคิดข้อสังเกตละกันนะครับ จาก Bad Meets Evil นะครับ ก็เป็นฮิปฮอปอเมริกันนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนรู้จักพวกเขาดีอยู่แล้วนะครับผมก็มันมีช่วงเวลาที่พวกเขาแยกกันออกไปนะครับ ก็คือมันเกิดความขัดแย้งขึ้นนั่นแหละนะครับ แต่เมื่อพวกเขาได้ปรับความเข้าใจกันก็คืนดีกันนะครับ จะเห็นได้ว่าความขัดแย้งเนี่ยมันผลักกันออกนะครับ คือมันไม่ลงรอยกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็จะแยกกันออก นี้พอเมื่อได้พูดคุยกันมันเป็นการปรับจูนเป็นการสื่อสารนะครับ มนุษย์เรา ต้องสื่อสารกันเนาะไม่ใช่แบบถ้าไม่ชอบอันเนี้ยแล้วก็ไม่พูดคุยกันไม่ได้สื่อสารอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็แตกแยกนะครับ เมื่อพูดคุยสื่อสารกันแล้ว กลับ คืนดีกันนะครับ การคืนดีกันมันทำให้ เฮ้ยร่วมมือกันอะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมา ให้ได้ฟังกันอีกนะครับผมคือมนุษย์เรามันไม่สามารถที่อยู่คนเดียวบนโลกได้หลายๆคนมีบางคนที่พยายามจะเถียงว่าเฮ้ยอยู่ได้ แต่เอาจริงๆอ่ะมันอยู่ ไม่ได้นะครับผม ลองไปสังเกตดูดีๆแล้วกันไม่อธิบายในคลิปนี้เนาะ เพราะฉะนั้นมนุษย์เรานะครับปองดองกันไว้เถอะนะครับพูดคุยสื่อสารกันให้เข้าใจว่าเฮ้ยสรุปแล้วเราต้องการอะไรเขาต้องการอะไรแล้วมันปรับจูนอยู่ตรงกลางได้ที่ไหนนะครับผมเนาะ แต่ ทางที่ดีจริงๆนะคือต้องมอง ในด้านดีแล้วก็มองโดยที่แบบ เห็นคุณค่าของอีกฝ่ายหนึ่ง ยอมรับซึ่งกันและกันไม่ใช่แบบเห็นคุณค่าแค่ฝ่ายเดียวใช่ไหมต้องอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นด้วยนะครับผมแล้วก็ปรับจูนเข้าหากันเนาะคราวหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าข้อคิดของศิลปินคนไหนก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ